เวลาก็จะเดินทุก 1 วินั่นเองนะ ต่อไปเรามาเขียนโค้ดต่อนะนี่กำหนดคุณสมบัติเริ่มต้นให้กับ timer 1แล้วไปที่หน้าเขียนโค้ดเหมือนเดิมครับ ทำไปเซฟไปก็ได้นะบางท่านอาจจะ ลืมเซฟวันนี้อาจจะทำให้ โค้ดหายเวลามัน error นะ บางทีอาจจะโปรแกรมอาจจะดับไปดื้อๆอะไรอย่างนี้เนาะ ทำไปเซฟไปนะครับ ทีนี้อาจารย์ก็จะอาศัยเหตุการณ์ timer 1 tick วิธีการก็ เราดับเบิลคลิกก็ได้หรือจะเขียนโค้ดตรงนี้ก็ได้นะ วิธีการที่ง่ายที่สุดคือดับเบิลคลิกที่ตัว timer 1ไปที่ timer 1เหมือนเดิมเมื่อกี้ดับเบิลคลิกไปปุ๊บ เขาจะสร้างเหตุการณ์ติ๊กอัตโนมัติ เหตุการณ์นี้ก็คือการเดินไปทุกทุกวินาทีนั่นเองนะติ๊ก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 อะไรเงี้ย เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้เขาก็จะแสดง running time ตัวนี้นะเดี๋ยวจะทำให้ดูเนาะเราก็เขียนโค้ดไปเลยตรงนี้ เราตั้งชื่อว่าอะไร label ตรงนี้ เราตั้งชื่อว่า timer label นะ label นั่นเองนะ timer พิมพ์ไปเลย timer label นะครับ dot text นะใช้คุณสมบัติ dot text เท่ากับ date time dot now ก็คือเวลาปัจจุบัน dot to string นะครับแล้วก็จัดรูปแบบเลยว่า เราต้องการให้เจ้า timer ตัวนี้แสดง ชั่วโมง นาที วินาที หรืออะไรก็แล้วแต่เราเนาะอาจารย์จะให้แสดง วิธีการจัดรูปแบบก็คือให้อยู่ภายใน double quote 2อันแบบนี้ แล้วพิมพ์รูปแบบเข้าไป hs ก็คือเห็นไหมเนี่ยเขาจะมีauto มาให้เราดูว่า นี่คือเวลา 12 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้า hs ตัวใหญ่จะเป็น 24 ชั่วโมงอาจารย์เลือกเป็น 12 ชั่วโมง ก็คือใช้ hs ตัวเล็ก แล้วก็คั่นรูปแบบด้วยตัว colon แบบนี้ ต่อไปจะเป็นนาที mm เห็นไหมเขาพยายามจะ auto ให้เราว่า mm ตัวเล็กเนี่ย เป็นนาทีนะ แต่ถ้าเป็น mm ตัวใหญ่เนี่ยเป็นเดือน ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเวลาเนาะเอา mm ตัวเล็ก ต่อไปคั่นด้วย colon เหมือนเดิม สุดท้ายแล้วจะเป็น